สวัสดีเช้าวันใหม่จากใจกลางกรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียมนะครับ ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ที่กองปลาสหรือว่าแกรนเพลสนั่นเองนะครับ นี่คนไม่มีเลยตอนเช้า ไม่ใช่คนไม่มีคนมีน้อยมาก แล้วก็วันนี้เนี่ยไม่มีเปิดตลาด เปิดท้ายขายของด้วยนะครับ ก็เลยทำให้กลองปลาสเนี่ยโล่งเลย ตอนเช้าๆก็จะมีรถเนี่ยมาคอยเก็บขยะนะครับ ใครอยากจะมาให้รถเขาเก็บไปก็มายืนแถวนี้ได้ สวยมากๆ วันนี้อากาศดีมากๆเลยทีเดียวเชียวเลย ฟ้าใสมากๆ อันนี้ก็คือบรัสเซล Town Hall นะครับ City Hall สูงมาก อันนี้ต้องใช้เลนส์แบบวายมากๆเลย นี่สูงมากๆ แล้วก็ตึกที่ประดับไปด้วยสีทอง ตามขอบตึกก็ดูระยิบระยับต้องกับแสงแดดยามเช้านะครับ สวยมากๆ ส่วนฝั่งเนี้ยก็จะเป็น museum ใช่หรือเปล่า ตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในบรัสเซล City Hall นะครับ นี่อันนี้ก็คือใจกลางบรัสเซล City Hall เนาะ โอ้ นี่อยู่ตรงกลางเลยทีเดียว ว้าว นี่แล้วก็ที่เป็นยอดหอคอยก็อยู่ตรงนี้นะครับ ด้านในก็ยังใช้เป็นที่ทำงานนะ นี่แล้วก็มีรูปปั้น2รูปอยู่ตรงนี้ นี่ประวัติก็บอกว่าอาคารครั้งแรกเนี่ย First Building ออกแบบเป็นรูป L shape เสร็จสิ้นในปี 1421 โอ้โห นานมาก แล้วก็หลังจากนั้นไม่นานเนี่ย ก็ได้เติมปีกด้านขวาเข้าไป นะครับเอาดูนี่ก็คือประวัตินั่นเอง แล้วก็ด้านบนเนี่ยก็เป็นรูปปั้นที่ represent ถึงเซนต์ มิคาเอลหรือว่าเซนต์ไมเคิลนั่นเอง ซึ่งเป็นนักบุญอุปถัมภ์ ของเมืองบรัสเซลส์แล้วก็ ที่เนี่ยเป็นมรดกโลกด้วย แน่นอนมันต้องเป็นมรดกโลกอยู่แล้วนะ นี่เลย นี่คือ สัญลักษณ์ของมรดกโลกนั่นเอง ปีไหนอะ1998เหรอกล่องพลาส โอเค แล้วก็เดินออกจาก City Town Hall นะฮะ นี่ นี่ด้านหลังผมก็เป็น City Town Hall เดี๋ยวผมจะซูมอะไรให้ดูนี่เลย ซูมเข้าไปชัดๆนะครับ ด้านบนเนี่ยจะเป็นรูปปั้นของ เซนต์ไมเคิลนะครับอัครทูตสวรรค์แล้วก็นักบุญอุปถัมภ์ของกรุงบรัสเซลส์นั่นเองนี่เลย เห็นไหมเป็นรูปปั้นสีทองแล้วก็มีปีกด้วย ข้างบนยอดก็เหมือนมีตุ่มอะไรออกมานะ สวยจังเลยดูวิจิตรบรรจงอลังการมากๆ ก็มาซื้อกาแฟนะครับกับครัวซองร้านนี้ เลย สดใสยามเช้าเดี๋ยวจะต้องเดินทางไป เมืองอื่นกันก่อนนะฮะวันนี้เดี๋ยวไปขึ้นรถไฟกัน ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในสถานีบรัสเซลเซ็นทรัลเลยนะครับ ตอนนี้คึกคักมาก
De IC-trein naar Hasselt via Leuven van 8:41 op spoor 3 tot Leuven. Vandaar u uw reis kunt verder zetten.
ตอนนี้ก็ถึง สถานีรถไฟเมืองเกนต์แล้วนะครับ ถ่ายให้ดูบรรยากาศสถานีรถไฟเมืองเกนต์นะครับ นี่เลยสวยมาก เดินออกมาทางหน้าสถานีนะเดี๋ยวจะเข้าไปที่ตัวเมืองเก่า ของเกนต์นะครับผม นี่อันนี้ด้านหน้าสถานีรถไฟ ลงรถรางมาเมื่อตะกี้นะครับ ตอนนี้ก็เดินอยู่ในเมืองเกนต์แล้วนะครับ เมืองเกนต์ก็มาทางฝั่งตะวันตกของบรัสเซลส์นะครับ ใช้เวลาเดินทางกับรถไฟมาเมื่อกี้เนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วก็ต่อรถรางจากสถานีรถไฟ มาลงที่ใกล้ๆกับเขตเมืองเก่า เบลเยียมเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็น 3 ภูมิภาคนะครับ ก็คือภูมิภาคแฟลนเดอร์ก็จะอยู่ทางเหนือกลับมาทางฝั่งตะวันตก แล้วก็ภูมิภาควอลโลเนียก็จะอยู่ทางใต้ แล้วก็เขตปกครองนครบรัสเซลส์ก็คือเมืองหลวงอย่างเดียวเลยก็คือเมืองบรัสเซลส์ทีนี้ไอเขตแฟลนเดอร์เนี่ยมีที่ไหนบ้างก็คือมีแอนเวิร์ปที่ไปมาวันก่อนนะครับ อยู่ติดกับเนเธอร์แลนด์ แล้วก็มีเกนต์แล้วก็มีเมืองบรูซนะครับที่จะไปวันนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ ในภูมิภาคแฟลนเดอร์เนี่ยวัฒนธรรมเนี่ยจะไปทางเฟลมิชหรือว่าไปทางดัตช์ไปทางเนเธอร์แลนด์นะครับเพราะอยู่ติดกับเนเธอร์แลนด์ ส่วนทางวาโลเนียเนี่ยก็คืออยู่ทางใต้ของเบลเยียมเนี่ยวัฒนธรรมทางฝรั่งเศสเขาก็จะพูดภาษาฝรั่งเศสกัน บางเขตก็จะพูดเยอรมันนะครับ ส่วนบรัสเซลก็จะพูดทั้งสองภาษาเลย ก็คือทั้ง ฝรั่งเศสแล้วก็ภาษาดัตช์นั่นเอง จากตรงนี้ก็เริ่มเห็นเป็นลักษณะเมืองเก่าแล้วนะครับ เนี่ยสวยงามมากเลยเนี่ย ตะกี้ก็เดินมาจากทางนี้นะครับเลียบริมคลองมาเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็ขึ้นมาบนสะพาน ตรงนี้สวยมาก สะพานนี้ก็คือสะพานเซนต์ไมเคิลบริดจ์นะครับ นี่ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นศูนย์กลาง เมืองเก่าของเกนต์นั่นเองนี่มุมตรงนี้สวยมาก อันนี้ลงมาจากสะพานอยู่บริเวณเชิงสะพานเซนต์ไมเคิลบริดจ์นะครับ แล้วตรงนี้จะเป็นเซนต์ไมเคิลเชิร์ช นี่ เป็นโบสถ์โกธิกโบสถ์โรมันคาทอลิกนะครับ โอ้ร่มรื่นมากเลยสวยมากตรงนี้ ตรงนี้คือเซนต์ไมเคิลเชิร์ชนะครับ แล้วก็อยู่บนสะพาน นี่เลยสวยงามมากวิวนี้ ไอ้ถนนฝั่งเนี้ยเรียกว่าโคเลนเล คำว่าโคเลนเนี่ยแปลว่าข้าวสาลี ส่วนคำว่าเลเนี่ยก็คือเป็นริมฝั่งแม่น้ำริมฝั่งคลองอะไรประมาณเนี้ย ส่วนฝั่งเนี้ยเรียกว่าถนน กลาสเลคำว่ากลาสเนี่ยก็จะแปลว่าหญ้านั่นแหละแปลว่าหญ้า ตรงไปตรงมา คลาสเลก็เป็นภาษาดัตช์นะครับโคเลนก็ภาษาดัตช์เหมือนกัน เนาะ ก็แปลว่าทางที่เป็นทางหญ้า นั่นเองเนาะ สวยงามมาก ใครมาที่เกนเนี่ยก็จะมองวิวนี้นะฮะ ตอนนี้ก็อยู่บนสะพานเซนต์ไมเคิลบริดจ์นั่นเอง สวยมาก อากาศดีมากวันนี้ ถ่ายกับเซนต์ไมเคิล Church เซนต์ไมเคิล Church เนี่ยคือตรงเนี้ยรอบมันจะมีโบสถ์เนี่ยอยู่รอบๆชิดๆติดๆกันเยอะเลยนะไอเซนต์ไมเคิล Church เนี่ยสร้างช่วงศตวรรษที่ 15 แล้ว นะครับ แต่ว่าเห็นว่าเสร็จตอนช่วงศตวรรษที่ 17 เกิดความล่าช้าเกิดขึ้น แล้วก็เนื่องจากว่ามันอยู่ริมน้ำอย่างเงี้ย ก็เลยเขาบอกว่าเป็นไว้สำหรับ service ให้กับพวกพ่อค้า และพวก คนทำงานริมน้ำแถวๆนี้นั่นเอง พวกชาวบ้านที่อยู่ริมน้ำนั่นเองได้ยินเสียงโบสถ์แล้วได้ยินไหม แกงแกงแกงตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 10 โมงเช้าแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เดินอยู่ฝั่งกลาสเลนะครับ ส่วนตรงข้ามผมเนี่ยก็คือโคเลนเลนั่นเอง ตึกสวยๆทั้งนั้นเลย ตรงนี้จะมีเรือ ล่องตามคลองให้บริการด้วยนี่มีคนไปนั่งเรือแล้ว แล้วก็จะมีไกด์กำลัง บรรยายให้ความรู้เล่านิทาน หรือว่าโม้ไปเรื่อยนั่นเอง เหมือนผมนี่แหละที่โม้ไปเรื่อย อากาศดีมาก ตรงนี้นะครับ ใครจะล่องเรือก็ 10 เหรียญนะครับ นี่ใช้เวลา 40 นาทีในการล่องเรือนั่นเอง อยู่ตรงบริเวณท่าเรือตรงนี้เลย นี่ร้านอาหารริมคลองตรงนี้สวยมากๆนี่ตรงนี้ก็จะเป็นคลองนะครับ ริมคลองตรงนี้สวยอีกแล้ว แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปเข้าปราสาทข้างหน้ากันเห็นไหมข้างหน้าเนี่ยมันจะมีปราสาทอยู่ จะไปดูปราสาทกัน ตรงนี้ผมก็เดินมาถึงปราสาทโบราณแล้วนะครับ ชื่อว่าปราสาทเขากลาเวนสตีนนั่นเอง ตอนนี้เดินเข้ามาในปราสาทแล้วนะครับ นี่ ต้องซื้อตั๋วเข้านะ นี่ เป็นปราสาทโบราณ ว้าชอบมากเลยปราสาทแบบนี้ เหมือนในหนังเลยอะ เป็นปราสาทหินโบราณยุคกลางนั่นเอง ตอนนี้อยู่ๆก็ เอาตัวเองเข้ามาอยู่ในปราสาทแล้วนะครับ ตั๋วเมื่อกี้13เหรียญ ชอบมากเลยอะ นึกถึงว่าแต่ก่อนเนี่ยต้องมีแบบมีอัศวินใช่ไหมแล้วก็มีมังกรถูกขังอยู่อะไรเงี้ย เป็นภาพในจินตนาการ เพราะเป็นปราสาทยุคกลาง อ้าวนี่มีเด็กๆแต่งตัวเป็น อัศวินด้วยเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยแต่ก่อนสร้างตั้งแต่ศตวรรษที่9เป็นเหมือนป้อมปราการ แล้วพอศตวรรษที่12เนี่ย เป็น ปราสาทของเขาแห่งแฟนเดอร์นั่นเอง นี่ แล้วพอประมาณศตวรรษที่14ถึง15เนี่ย ก็ มีหน้าที่หลายอย่างเช่น ที่ว่าการศาลคุกโรงกษาปโรงงานทอผ้านะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยมันจะถูกรื้อทิ้งแล้วก็ถูกทำลาย จนกระทั่งประมาณศตวรรษที่ 19-20 แล้วถึงได้ กลับมาบูรณะปฏิสังขรณ์กันใหม่ แล้วก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูบนปราสาทกัน นี่ ตรงนี้มีเด็กๆมาแสดงเป็นพระราชาบทบาทสมมุติด้วยเนี่ยน่ารักจุงเบยตอนนี้กำลังขึ้นไปบน หอคอยนะฮะ ให้ดูทางเดิน ตรงนี้ก็เป็นห้องโถงนะ โอ้ ตรงนี้เป็นห้องโถงแล้วจัดแสดงพวก เกราะอัศวินต่างๆนี่ เลย โอ้ชอบมากเลยเกราะอัศวินเหมือนที่ดูในการ์ตูนเลยแล้วก็สู้กันอันนี้เป็น อัศวินกับ คนเล่นดนตรีเพื่อความรื่นเริงในปราสาท อันนี้ก็เป็นอาวุธสมัยก่อนที่เป็นขวานนะครับเขามีการทำลวดลายด้วยเนี่ยเห็นไหม นี่ อันนี้น่าจะของจริง อันนี้ดูแบบ ตะปุ่มตะป่ำเหมือนโดนใช้งานมานาน โห ดูหอกอันนี้ดิหน้าตาแปลกประหลาดมากมีสองมีเหมือนเป็นสามอันนะ ทิ่มข้างบนก็ได้ข้างๆก็ได้ โอ้ อันนี้เป็นจามขวาน ด้ามยาวนะโอ้หน้าไม้นี้เหมือนที่อยู่ในเกมเลยอะ หน้าไม้นี้สวยมาก อันนี้ก็จะเอาเนี่ยปั่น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 ก่อน แล้วก็จากนั้นก็ยิงธนู ก็คือปั่นให้มันยืด แล้วก็ยิงออกไป เหมือนในเกม Stronghold เลย สวยมาก โอ้ อันนี้ก็เป็นด้านบนปราสาท นี่เลย อันนี้เป็นวิวจากด้านบนปราสาทนะครับ เมื่อกี้ผมเดินจากตรงนู้นเลย ริมน้ำมาทางเนี้ย สถานีรถไฟน่าจะอยู่ทางนู้น แล้วเนี่ยโบสถ์เต็มเลยเห็นไหม1 2 3 4อันนี้ด้วยหรือเปล่า ยอดโบสถ์ โอ้ รูปวาดโดนตัดหัว เนี่ย เป็นผีไร้หัว ห้องเนี่ยเขาบอกว่าเป็นห้องของเคานต์ฟิลิปนะ ซึ่งเป็นเคานต์แห่งแฟนเดอร์ คนสร้างปราสาทนี้นี่เอง ตอนประมาณศตวรรษที่ 12เมื่อกี้ก็เป็นห้องของเคานต์ฟิลิปนะครับ ส่วนในนี้ก็เป็นห้องของเอลิซาเบธแห่งเฟอร์มองดัวก็คือเป็นภรรยานั่นเองเป็นห้องเล็กๆเนาะก็เป็นห้องที่ต่อกันนะเนี่ยจากห้องนี้แล้วก็ต่อไปกับห้องนี้ก็เป็นห้องของเคานต์ฟิลิปหรือเคานต์แห่งแฟนเดอร์นั่นเองก็บอกห้องเนี้ยคือห้องทรมานนักโทษ มีแบบนี้เลยผลักลงไปในหลุม แล้วก็ไปกองรวมกันแบบเนี้ย แล้วก็ทรมานมีหนูมีอะไรมาแทะ โหดร้ายมากก็คือในหลุมนี้นี่เองมีคนโยนเหรียญลงไปด้วย เหรียญเต็มเลย ว้าว ตรงนี้ก็เป็นอีกห้องที่ไว้สำหรับลงโทษนะฮะลงทัณฑ์นักโทษ นี่เหมือนในรูปนี้เลย เนี่ยอันนี้ก็เป็นการลงทัณฑ์นักโทษนะครับ โอ้แล้วเขาบอกว่าฟิลิปเนี่ย ได้เข้าร่วมสงครามครูเสดครั้งที่3ด้วยซึ่งอยู่ในช่วงบั้นปลายของชีวิตแล้ว เพื่อที่จะยึด เยรูซาเล็มจากซาลาดินนั่นเองอันนี้ก็เหมือนเป็นห้องพิธีเหมือนเป็นโบสถ์อะตรงนี้ก็จะเป็นแบบรูปไม้กางเขน สวยมาก ชอบรูปที่เขามาประกอบเขาวาดเหมือนเป็นการ์ตูนเนาะ เป็นลักษณะการ์ตูน ตรงนี้ก็เป็นทางเดินรอบปราสาทนะครับ นี่ผมกำลังเดินรอบปราสาทนะ ชอบมากเลยปราสาทยุคกลาง สรุปว่าสร้างตั้งแต่ปี 1180 โดยเคานต์ฟิลิปแห่งเอลซัส ซึ่งเป็นตำแหน่งเคานต์แห่งแฟนเดอร์นะครับตอนนั้น แล้วก็สร้างมาเพื่อเหมือนเป็นระบบ feudal อ่ะแล้วก็ตั้งให้มันเป็นศูนย์กลางของกำลังอำนาจของหมู่บ้านชาวบ้านในขณะนั้นกำลังอำนาจของเมืองนั่นเอง ซึ่งพอหลังจากยุคนั้น200 ปีประมาณศตวรรษที่ 14-15 ก็กลายเป็นโรงกษาปณ์บ้างเป็นที่คุมขังนักโทษบ้าง อะไรต่างๆนานากันไปนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ถูกทิ้งร้างออกมา ตรงบริเวณลานปราสาทแล้วนะครับ ทางเข้าก็ตรงนี้นี่เองแล้วเมื่อกี้ก็ขึ้นไปเรื่อยๆ ไปตามทางเลยเขาจะมีทางให้1 2 3ไปทางไหนแล้วก็ฟัง audio guide ไปเรื่อยๆรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างนะ สนุกดี สรุปก็คือเป็นปราสาทของ เขาแห่งฟิลิป ซึ่งเป็นเขาแห่งเฟนเดอร์นั่นเองเฟนเดอร์ก็เป็นอาณาบริเวณแถวนี้แหละ เบลเยียมแถวๆเนี้ยเบลเยียมฝั่งเหนือก็เรียกว่าเฟนเดอร์แล้วก็ตรงเนี้ยก็เป็นเหมือนเป็นจุดศูนย์กลางแห่งอำนาจทางการเมืองแถบเฟนเดอร์หรือว่าแถบชุมชนเมืองตรงนี้นี่เอง ก็สร้างเป็นปราสาทเหมือนเป็นตัวหมากที่สำคัญใครทำผิดอะไรก็ โดนเอามาลงทัณฑ์ในปราสาทมาทรมานบ้าง มาประหารชีวิตบ้างมาตัดหัวกันในปราสาทนี่แหละ ก็ เหมือนกับปราสาทยุคกลางทั่วไปนั่นเองนะครับ นี่ แล้วก็ตามอะไรอะ ตามประตูหรือตามที่เป็นกำแพงตรงเนี้ยมันก็เป็นที่ยงที่อยู่เนาะ เป็นที่ทำอย่างนั้นอย่างนี้หลายๆอย่าง ก็จบแล้ววันนี้ในการทัวร์ปราสาทสนุกดี ชอบมาก ตรงนี้ก็จะเป็นตัวปราสาทหลักนะครับ แล้วก็ธงสีเหลืองที่สะบัดอยู่ตรงเนี้ยอันเนี้ยผมรู้จักแต่อันนี้นะอันเนี้ยคือธงแห่งเฟนเดอร์ ก็จะเป็นสีเหลืองแล้วก็ไอ้รูปธงเนี่ยมันจะเป็น สิงโต ส่วนในธงนู้นไม่แน่ใจว่าเป็นธงเมืองหรือธงอะไรไอ้ธงที่อยู่ข้างกันนะ ตรงนี้น่าจะเป็นฟิลิปกับเอลิซาเบธแน่เลยที่ร่วมกันสร้างปราสาทกัน นี่เป็นรูป ชอบที่ทำเป็นรูปการ์ตูน เพราะเขาก็ไม่ได้มีรูปจริงก็เลยทำเป็นการ์ตูนแล้วก็ทำให้เข้าใจง่ายเด็กๆเขาก็เนี่ยเด็กๆก็เลยมาทัศนศึกษาไงก็เลยดูเข้าใจง่ายมีให้แต่งตัวเป็นอัศวินด้วย น่ารักดีก็ทำให้เข้าถึงประวัติศาสตร์ได้ง่ายขึ้นเป็นอะไรที่มันน่าสนใจมากขึ้นตรงนี้ก็เป็น ที่ขายของที่ระลึก นี่แล้วก็มีอันนี้ด้วย หมวกอัศวิน แล้วก็มีเกราะ นี่ เป็นโล่รูปสิงห์ อันนี้รูปมังกร มีขวานด้วยน่ารักมาก ขวานฟ้าหน้าดำเอาไว้หลอกเด็ก น่ารักจังเลยตรงนี้มีดาบด้วย เนี่ยตัวนี้น่ารักจังมาฮี่ใส่ชุดอัศวิน